มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และ คณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการ ทุจริต แห่งชาติ มีความ ตระหนักรู้ ร่วมกันว่า มนุษย์ เป็น องค์ประกอบ ที่สำคัญในการ พัฒนาสังคม ประเทศชาติ เพราะในตัวคน ประชาชนนั้น มี สติปัญญามีความสามารถมีศักยภาพ ที่ดีงามอยู่มากมายถ้าสามารถนำ นำ มาใช้ในการ ทำหน้าที่การงานบริหารสังคม ประเทศชาติเนี่ยก็จะทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็น เป็นสุข พร้อมๆกับคนนั้นความ สุจริตดีงามหรือสุจริตธรรม ถือเป็น องค์ประกอบ ที่สำคัญ ควบคู่กันไป ซึ่ง การ ที่จะทำให้ คนที่มีความรู้ความสามารถทำหน้าที่การงานได้อย่างถูกทิศถูกทาง เป็นไปตามทำนองคลองธรรมนั้น เรื่องสุจริตธรรมต้อง สร้างสมพัฒนา ให้เกิดมีขึ้น เพียบพร้อม ในตัวของแต่ละบุคคล ด้วยเหตุนี้มจรและ คณะกรรมการปปช.จึงมีกุศลเจตนาร่วมกันที่ จะจัด โครงการ พัฒนา คุณธรรม วิชาการในเรื่องการ ต่อต้าน ทุจริต ศึกษา ด้วย กุศลเจตนาความมุ่งมั่นที่จะทำให้ ประชาชนชาวไทยมี ความรู้ความสามารถและมีวิธีการที่จะนำความรู้ความสามารถมาใช้พัฒนาสังคมประเทศชาติอย่างถูกต้อง ดีงาม โดยการจัดทำโครงการนี้ มีการ ร่วมมือกันทำมาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนและเป็นระยะเวลา อันยาวนานโดยมติของมหาเถรสมาคม พระมหาเถระมจรและ ภาคส่วน เกี่ยวข้องได้มาร่วมด้วยช่วยกันโดยเฉพาะเรื่องของการ จัด โครงการ สัมมนาระดมความคิดเห็นในการที่จะทำงาน ร่วมกันในอนาคต ในชั้นแรกนี้เป็นการ ประชุมสัมมนา ร่วมกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหาสาระวิชาที่จะไปจัดการเรียนการสอนพร้อมทั้งให้นโยบายกำหนดทิศทางในการดำเนินการ ด้วย กุศลเจตนาที่มุ่งมั่นจะทำให้เกิดความดีงามในสังคมนี้ประเทศนี้ ขออนุโมทนาบุญกับ ทุกๆท่าน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องผู้บริหาร ระดับสูงของมจรคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ รวมทั้งนิสิตของมจรทุกรูป คน คณะ กรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือคณะกรรมการปปช ทุกระดับมีส่วนเกี่ยวข้องในการร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะสร้างความดีงามให้เกิดขึ้นในสังคมประเทศชาติในครั้งนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านมาณโอกาสนี้